ขาดมาตรฐานก็จะบริหารงานไม่ได้ ความสำเร็จก็จะไม่เกิด สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Yoo Academy สถาบันบริหารศาสตร์ที่จะสอนเรื่องง่ายๆให้แม่งโคตรยาก เพราะทุกความสำเร็จมันไม่ง่ายครับ วันนี้นะครับเรากลับมาที่ The Management Series นะครับ สิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของมาตรฐานการทำงานนะครับทำไมเราต้องมีแล้วมาตรฐานที่ดีมันทำให้องค์กรประสบผลสำเร็จได้อย่างไร สิ่งนี้มันจะเป็นแค่ไหน เดี๋ยวยังไงลองมาฟังกันดูครับ อย่างแรกเลยนะครับ องค์กรที่จะประสบความสำเร็จจำเป็นที่จะต้องใช้คนทำงานครับ ในอดีตถ้าเราเป็นการทำงานแบบเถ้าแก่เราใช้ตัวเองทำงาน แล้วทำงานได้สำเร็จแต่ถ้าคุณอยากจะขยายกิจการให้ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คุณจำเป็นที่ต้องอาศัยผู้คนครับ แล้วผู้คนเหล่านี้เนี่ยจะช่วยคุณทำงาน ในอดีตงานหรือเคล็ดลับความสำเร็จ มันอาศัยความสามารถของเถ้าแก่หรือเจ้าของเป็นตัวขับเคลื่อนในการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นความชำนาญการเคล็ดลับต่างๆ หรือ โน้ตฮาว ต่างๆเนี่ยมันอยู่ในมือคนคนเดียวดังนั้นนะครับ ถ้าเราอยากจะถ่ายทอดเคล็ดลับดังกล่าวให้กับคนที่จะทำงานต่อจากเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ จะต้องมีระบบมาตรฐานการทำงาน เพื่อทำให้ทุกคนที่ตามเรามาปฏิบัติงานได้เหมือนกับที่เราเคยทำ เราจะต้องถ่ายทอดเคล็ดลับและฝีมือหรือวิทยายุทธลงไปในมาตรฐาน เพื่อให้คนที่ตามหลังเรามาทำตามได้อย่างที่เราเคยทำ เพราะฉะนั้นนะครับ คุณภาพของงานก็จะไม่ตกลงไป แต่มาตรฐานไม่ได้บอกว่าจะทำให้งานดีนะครับ มาตรฐานบอกเพียงแค่ว่าเราใส่ลงไปแล้วคนทุกคนทำงานเหมือนกัน ได้ผลลัพธ์ที่คล้ายๆกัน แต่ถ้าคุณอยากทำให้ผลลัพธ์นั้นมันดี คุณต้องปรับปรุงตัวมาตรฐานให้ดีขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านคิดนะครับ ประเทศหรือองค์กรที่มีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยครับ คนในประเทศนั้นมักจะปฏิบัติตามกฎระเบียบของประเทศนั้นๆ ถ้าท่านเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือสิงคโปร์เนี่ย ท่านจะเห็นว่าการทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางเนี่ย มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายของประเทศนั้น แต่กลับกันครับ ถ้าเราอยู่เมืองไทย เราอาจจะปล่อยปละละเลยกับกฎระเบียบอันนี้ ผมจะบอกว่าการที่เรา ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานขององค์กรก็เหมือนกันนะครับ องค์กรของเราก็จะไร้ทิศไร้ทาง เช่นเดียวกับประเทศที่ไม่สามารถคุมกฎคุมระเบียบได้ ดังนั้นผมจะบอกอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ทำตามกฎระเบียบหรือมาตรฐานของสังคม คนหนึ่งคนปล่อยปละละเลยกับมาตรฐานคงไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าคนทุกคนทั้งประเทศทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง ปัญหาจะเกิดกับประเทศชาติทั้งทิศ เช่นเดียวกันครับกับสังคมในองค์กร ถ้าคนทำงานไม่ยึดมั่นในมาตรฐานอย่างเคร่งครัด สังคมในองค์กรหรือผลสำเร็จของงานก็จะเป็นผลสำเร็จที่ไม่สามารถคุมได้ พอไม่สามารถคุมได้ก็บริหารจัดการอะไรไม่ได้ เมื่อไม่สามารถบริหารจัดการได้ ความสำเร็จจึงไม่เกิดครับ งั้นนะครับ เมื่อเรารู้ว่ามาตรฐานมีผลต่อความสำเร็จแล้ว ผมอยากจะพาคุณมารู้จักกับมาตรฐานที่ดีนะครับ ว่ามาตรฐานที่ดีในการทำงานควรเป็นอย่างไรนะครับ มาตรฐานที่ดีข้อแรกนะครับ มาตรฐานนั้นจะต้องบอกให้ได้ว่าเราจะต้องทำอะไร เช่น ผมสั่งให้พนักงานหุงข้าวให้สุก หุงข้าวให้สุกต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อันนี้อธิบายให้ละเอียดนะครับ ถ้าคนทุกคนสามารถหุงข้าวให้สุกได้ แสดงว่ามาตรฐานนี้บรรลุเพียงแค่ทำอะไรเท่านั้นนะ มาตรฐานนี้บรรลุภารกิจข้อแรกแล้วครับ คือทำอะไร มาตรฐานที่ดีอย่างที่สองคือ มาตรฐานนั้นจะต้องบอกให้ได้ว่าทำให้ดีทำอย่างไร ผมย้อนกลับมาที่การหุงข้าวเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เราหุงข้าวให้สุกเป็นแล้ว ผมให้โจทย์ใหม่ครับ ผมอยากให้พนักงานผมหุงข้าวให้สุกและอร่อยขึ้นหม้อด้วย คุณสามารถที่จะสั่งลูกน้องอย่างนี้ได้ไหม ถ้าทำได้คุณบรรลุเป้าประสงค์ของมาตรฐานข้อที่สองละ คือทำให้ดีทำอย่างไร อันนี้คุณจะต้องใส่เคล็ดลับทางด้านคุณภาพเข้าไปด้วยในขั้นตอนของการทำงานครับ เช่น คุณหุงข้าวให้อร่อย หนึ่ง คุณต้องเลือกพันธุ์ข้าว สอง คุณจะต้องใส่ใจกับขั้นตอนอะไรบางอย่างที่จะทำให้ข้าวสุกแล้วอร่อยขึ้นหม้อ ไม่แข็งไม่กระด้างเกินไป อันนี้เป็นเรื่องที่คุณจะต้องใส่รายละเอียดเรื่องคุณภาพเข้าไป ข้อสุดท้ายนะครับของมาตรฐานที่ดีคือนอกจากทำอะไรแล้วทำให้ดีทำยังไงแล้ว สุดท้ายครับ สุดท้ายครับ ถ้าทำดีแล้วแล้วปฏิบัติตามมาตรฐานอย่างเคร่งครัดแล้ว คุณสามารถเอามาตรฐานนี้ไปใช้งานแล้วขยายผลไปทั่วทั้งองค์กรได้ เมื่อกี้นะครับเราได้พูดถึงการหุงข้าว หุงข้าวให้สุกมาตรฐานแบบนี้บอกได้เพียงแค่ทำอะไร หุงข้าวให้สุกแล้วอร่อยขึ้นหม้อ มาตรฐานนี้ บอกว่าทำให้ดีทำอย่างไร และสุดท้ายคือเราสามารถที่จะขยายผลได้ไหมให้การหุงข้าวนี้สุกแล้วอร่อยไปกับแผนการทำงานที่มันเพิ่มขึ้น เช่นผมกำลังวางแผนการผลิตการหุงข้าวให้อร่อยสำหรับคนหนึ่งร้อยคนอันนี้มันจะเริ่มยากขึ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเราพูดถึงการหุงข้าวให้สุก การหุงข้าวให้อร่อย มันมีเคล็ดลับมีขั้นตอนอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้มันมีสเกลแล้ว คุณจะต้องวางแผนการหุงข้าวให้สุกสำหรับคนหนึ่งร้อยคน ซึ่งเอาจริงๆในแง่ของการผลิตมันก็ไม่ได้ง่ายแล้วนะ เพราะมันจะมีเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆเพิ่มขึ้นมามากมาย เพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถวางมาตรฐานให้ดีได้ คุณก็จะสามารถควบคุมการทำงานของคนที่อยู่ในองค์กร ในอดีตคุณเป็นเถ้าแก่ คุณก็แค่เอาข้าวมาหุงในหม้อเล็กๆ แต่ตอนนี้คุณเป็นโรงงานการผลิต คุณอาจจะต้องใช้พนักงานมาหุงข้าวในหม้อใหญ่ๆ คุณเริ่มมีการกระจายการทำงานออกไปสู่พนักงานเป็นขั้นตอนงานย่อยๆ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่เราปล่อยคุณภาพให้อยู่ในมือของคนทำงาน จึงจะเป็นจะต้องวางหลักเกณฑ์และมาตรฐานให้กับคนงานเหล่านั้นด้วย ดังนั้นแล้วความสำเร็จมันจึงจะเกิดด้วยการจัดทำมาตรฐานให้ดีแล้วปรับปรุงมาตรฐานให้ดีขึ้นเรื่อยๆ โอเคไหมครับ นี่แหละครับคือ YooAcademy สถาบันบริหารศาสตร์ที่จะสอนเรื่องง่ายๆให้แม่งโคตรยาก เพราะทุกความสำเร็จมันไม่ง่ายครับ โอเคครับ แล้วยังไงเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ ขอบคุณครับ